โอเคครับผม ส่งงานซ่อมสูบแรงดันสูงนะครับวันนี้เป็น FX ปีกผีเสื้อนะครับเพื่อนๆ เป็นกรองใหญ่หัว M79 นะครับ ก็ได้ทำการเปลี่ยน O-ring เหมือนเคยนะเพื่อนแต่ตัวนี้ O-ring ค่อนข้างที่จะ เสื่อมสภาพหนักนะครับผม แข็งเลยนะครับ เดี๋ยวจะทำการ test ทัก 3,000 PSI นะครับเพื่อนๆ test หลังซ่อมนะครับ ก็ขึ้นช้านิดนึงนะครับกรองใหญ่ โอเคครับผม ทำการ test หลังซ่อมครับผม 3,000ครับผม สายลมนะครับ ส่งงานซ่อมครับสูบ FX ปีกผีเสื้อนะครับผม โอเคครับ ขอบคุณมากเลยครับ